เราจะมานำเสนอเรื่องการตั้งผู้ปกครองให้กับ ผู้เยาว์หรือเด็กตามกฎหมายอิสลามกันนะครับว่า มีเนื้อหาสาระหรือต้องทำอย่างไรกันบ้างครับ ด้วยมีพระราชบัญญัติ ให้ใช้กฎหมายอิสลามพศสองสี่แปดเก้า ซึ่งบัญญัติขึ้นโดยเฉพาะ ให้คดีแพ่ง ว่าด้วยเรื่องครอบครัวมรดก ของผู้นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่ง คู่ความทั้งหมดมีภูมิลำเนา และมีมูลคดีเกิด ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสตูล ให้นำกฎหมาย อิสลามว่าด้วยเรื่องครอบครัวและมรดกมาบังคับใช้แทน ประมวลกฎหมายแพ่งและ พาณิชย์ โดยจะมีดาโต๊ะยุติธรรมนายหนึ่งนั่งพิจารณาพิพากษาพร้อมด้วยผู้พิพากษา ทำการชี้ขาดปัญหาข้อกฎหมายอิสลามและเมื่อได้ชี้ขาดเป็นประการใด ก็คดีเด็ดขาดไปตามนั้นแหละครับสำหรับผู้เยาว์ในกฎหมายอิสลามก็ให้คำนิยามว่าบุคคลที่ยังไม่บรรลุศาสนภาวะไม่มีความสามารถในการทำการปกครองทางการครอบครองหรือทำนิติกรรมตามที่กฎหมายบัญญัตินั้นได้และจะพ้นจากสภาวะความเป็นผู้เยาว์หรือเรียกว่า บรรลุนิติภาวะตามศาสนภาวะหรือนิติภาวะตามกฎหมายอิสลามได้ก็ต่อเมื่อมีอายุครบสิบห้าปีบริบูรณ์ มีน้ำกามเคลื่อนที่สำหรับผู้ชายและมีรอบเดือนเป็นปกติสำหรับผู้หญิง หาก ผู้ใดไม่ผ่านเงื่อนไขทั้งสามข้อดังกล่าวเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้เยาว์หรือยังเป็นเด็กอยู่ และหากบุคคลนั้นไม่มีบิดามารดา ที่จะใช้อำนาจปกครองในการนำผู้เยาว์ เข้าศึกษาในโรงเรียนหรือไปรักษาพยาบาลในโรงพยาบาล หรือทำหนังสือเดินทาง ทำธุรกรรมต่างๆเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์จากทางราชการอย่างนี้เป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นเพราะ บิดามารดาได้ เสียชีวิตไปก่อนหรือถูกทอดทิ้งหรือทำหน้าที่ไม่ได้ด้วยประการใดๆก็ ให้ผู้ที่ดูแลหรือญาติของผู้เยาว์หรือเด็กคนนั้นน่ะ ยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวเพื่อตั้งตนเองเป็นผู้ปกครอง ทำหน้าที่ ดูแลหรือทำหน้าที่ปกครองผู้เยาว์เหมือนบิดามารดา ประเด็นดังกล่าวหากท่านไม่สามารถแต่งทนายเข้ายื่นคำร้องต่อศาลได้ก็ให้ท่านไปพบ กับพนักงานอัยการ คุ้มครองสิทธิในจังหวัดของท่านให้ยื่นคำร้องเพื่อให้ศาลมีคำสั่งตั้งเป็นผู้ปกครองหรือชี้ขาดปัญหาข้อกฎหมายดังกล่าวต่อไปได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเว้นแต่ค่าธรรมเนียมศาล และก็หากท่านมีปัญหาข้อกฎหมายสามารถโทรศัพท์